Sponsor by อี เอ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสำหรับคนที่กด member สมัครสมาชิกช่องรินเดเรจังนะคะ ขอบคุณเดเรจังทุกคนเลย แล้วก็แฟนคลับรินเดเรจัง น้องมาร์คอัลมอนด์มิลิน ขอบคุณนะคะ รินเดเรจัง เป็นไรหรอฮะตัวเล็ก น่ารักไหมคะ ดูสิ ตอนนี้นะคะเด็กๆมาอ่าเที่ยวคอนโดเนี่ยนะคะอ๋อหนูหิวข้าวแล้วอ่ะ มีอะไรกินบ้างคะเนี่ย เพโลนานั่งเล่นเกมอยู่นะคะ เอ๊ะระบายสี เพโลนาก็มาเที่ยวด้วยค่ะ ถึงคอนโดเราจะเล็กนะคะ แต่ก็ <laughs> อะไรเนี่ย น้องชายของรูบี้ค่ะ น้องชายเจ้าตัวเล็กของรูบี้กับโรเซ่นะคะ ลูกพี่วายกับไข่มุกนะคะ หน้าเหมือนพี่วายมากทุกคนค่ะ แบบเหมือนมากอะพี่เรนว่าโตมาน้องต้องแบบหน้าเหมือนพี่วายแน่ๆเลย พี่คือพาน้องสาวนะคะเพโรนาเนาะมาเยี่ยมที่คอนโดนะคะ ไม่รู้ว่าแบบจะจะจะอยู่นานหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าแบบยังไง แม่พาน้องมาที่นี่บ่อยๆนะ ลูมิน่าก็ด้วยค่ะ เอ้า พังซะงั้น ต่อนะ นำขยะไปทิ้ง ไม่ได้ใช้แบบเครื่องดูดฝุ่นเลย เอ้าเฮ้ย จานใครลอยได้เนี่ย <laughs> ทำไมจานลอยได้คะ เก็บกวาด โอเคฮาเรานำไปทิ้ง อ่านำขยะไปทิ้งแป๊บนึง เอาไปไหนแล้ว ไปไหนคะนั่นอะ ตักหิมะเดี๋ยวนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราเข้าฤดูใบไม้ผลิแล้วนะคะ แต่ว่ายังมีหิมะจากฤดูหนาวอยู่ เหมือนมันพังอะมันกลับไปที่แท่นวางไม่ได้หรอ ได้ไหม กลับไปที่แท่นวาง เอาไปไหนกันหมดเนี่ย อย่าเพิ่งไปไหนสิ มันพังอะเหมือนจะใช้ไม่ได้จริงๆอะซีรีส์นี้เป็นอีกซีรีส์ที่แบบน่ารักมากเลย คือดูแบบเป็นครอบครัวละมุนละไมตัวละครแบบว่าน่ารัก <laughs> แล้วหมูปิ้งทำอะไร ยืน เอ่อ มาเที่ยวบ้านลูกทั้งทีวันนี้วันอาทิตย์ด้วยอ้าสวีทกอดกัน คุณไนท์ไปไหนเหรอคะ นี่คือจะไปกด member ให้ช่องพี่เรนค่ะ โอ้ขอบคุณพี่คืนนะคะ น่ารักมากๆ <laughs> ขายเก่ง อืม ยายหนูไปไหนละ บินไปละ ตกใจอะไรคะเนี่ย ฮะ ตกใจเด็กเหรอ เดี๋ยวนะเด็กๆไปไหนเหรอคะ ทำไมเหลือแค่เพโลน่าเนี่ย นี่ไงยังอยู่นี่ อ่ะ เดี๋ยวเราแนะนำตัวกับน้องหน่อย เดี๋ยวนะ น้องยังไม่ได้แบบรู้จักกับโรเซ่เหรอ พี่สาวนะ พี่สาวหนูเองนะคะฮะ พี่สาวผมเหรอ พี่สาวคนสวยของผม อ้าว เล่นกับแม่ เล่นกับแม่ พี่บอยไข่มุกก็ได้ลูกชายสมใจนะคะ โอเคก็เอ่อทุกคนเห็นรูปถ่ายที่พี่รินเอ่อลงในชุมชนใช่ไหมคะ ที่แบบเป็นรูปแบบว่าของอโตฮารันมูนไนท์แล้วก็ลิลี่นะคะ มีคนถามว่าลิลี่เนี่ยคือดอกลิลลี่หรือเปล่า ใช่ค่ะ พิมพ์ใน Google ก็ได้นะ คือลิลลี่เนี่ยจะจะจะเรียกว่าลิลลี่ก็ได้หรือลิลลี่ก็ได้ แล้วพี่ลินรู้สึกพี่ลินชอบลิลลี่มากกว่าลิลลี่ <laughs> ก็เลยเลือกลิลลี่ให้น้องนะคะ ที่ชอบเนี่ยเพราะลิซ่าเลยลิลลี่ <laughs> โอเคก็เมื่อกี้ใครวิ่งผ่านเฮ้ยเหมือนมีแวมไพร์บุกบ้านแล้วก็ผ่านไป เจสซี่เหรอคะ เจสซี่แบบแอบเข้าบ้านนะ เจสซี่ทำอย่างนั้น ก็ข้างหลังมีรูปถ่ายแปะที่ผนังแล้วนะคะนี่รูปนี้ใช่ไหมคะที่ลงในชุมชน มีอัตโตฮารานมูนไนท์แล้วก็ลิลลี่ที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ แล้วแบบว่ามีคอมเมนต์แบบจิ้นกันเพียบเลยอะ่ะถ้าไม่บอกคิดว่าเป็นพ่อแม่ลูกฮารันเนี่ยเกิดก่อนนะ แต่แบบดูมูนไนท์โตกว่าเพราะด้วยความที่เป็นแวมไพร์ด้วยนะคะ แล้วก็ฮารันเนี่ยความเป็นแบบนางเงือกไงก็เลยอาจจะดูเด็กกว่าแล้วก็หน้าก็เขะด้วยฮารันหน้าหวานมากๆเลยส่วนลิลลี่น่ารักมาก แล้วก็รูปนี้ค่ะโรเซ่รูบี้แล้วก็เชลนะคะ ก็คือเราต้องเก๊กหล่อไงเออดูดิน้องเราแบบเก๊กหล่ออ่ะเราก็เลยแบบถ่ายรูปแบบนี้เก๊กหล่อไปด้วย เอาพี่วายพี่วายมาเล่นเฉยเลย อันนี้เรารวมกลุ่มนะคะทุกคน นี่กลุ่มฮารันค่ะพี่ลิงคิดชื่อกลุ่มไม่ออกแล้ว แล้วก็กลุ่มเจ้าชายกบเนี่ยตกเป็นของมูนไนท์นะคะมูนไนท์เป็นหัวหน้า กลุ่มเจ้าหญิงเจ้าชายก็เป็นของรูบี้นะคะ โรเซ่ยังไม่ได้เป็นหัวหน้ากลุ่มไหนเลย <laughs> มันสร้างเพิ่มไม่ได้แล้วได้สามกลุ่มนะคะ กลุ่มฮารันก็มีไข่มุกลูมิน่าหมูปิ้งไวด้วยค่ะ แต่เดี๋ยวเด็กๆโตก็น่าจะต้องเปลี่ยนให้แบบเด็กๆมาอยู่ในกลุ่มนี้นะคะ อ๋อกอดกันอ๋อเดี๋ยวนะลูมิน่าหงุดหงิดหงุดหงิดทำไมหรอ เดี๋ยวมาแต่งหน้าดีกว่าอ่าทำให้รู้สึกสดชื่นนะคะ สร้างความเชื่อมั่นตัวเอง เอาน้องจะกลับแล้วอ่ะ ไม่กลับได้ไหมคะ ยังไม่อยากให้น้องกลับเลยค่ะเราก็อุตส่าห์แบบว่าแต่งโซนแต่งหน้าตั้งนานอะแต่ซิมไม่ได้มาแต่งเลยทุกคนดูสิ ตอนนี้ก็จะมีนู่นนี่นั่น แม่จะกลับแล้วเหรอคะ แล้วน้องไปแล้วอะเอาแม่ยังไม่กลับหรอก เอ้า งงมาก นึกว่าจะกลับแล้วฮารันเก็บจาน <laughs> เดี๋ยวจานเป็นอะไรเนี่ยตรงนี้มีแม่เหล็กเหรอคะ อะไรอะกลับกันเฉยเลย นึกว่าจะอยู่กันนานๆน่ะ เออ น้องผมเก็บจานไม่ได้ฮะ เดี๋ยวนะ โอเคลาก ทิ้งไม่ได้อีกเนาะ พี่รินลากใส่ โอเค อ่างให้แล้วกันนะคะ แต่ว่าแม่แม่ยังอยู่นะ อ๋อ เรายังไม่ได้จบการรวมกลุ่ม แต่เด็กๆกลับแล้ว พิงค์คือพาเด็กๆกลับเหรอคะ โอ้กอดกันหมดแล้ว พี่ดินอะอยากไปเล่นไข่มุกนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ทุกคนงานของไข่มุกเนี่ยไม่รู้ว่าดาวน์โหลดหรือเปล่า เพราะเราก็แทบไม่ได้เล่นเลย มีงานแสดงอยู่นะคะ แล้วก็อืมไม่ได้เล่นลูมิน่าเลยแบบไม่ได้เปิดคลินิกสัตว์เลยอะ เป็นซีรีส์ครอบครัวอีกซีรีส์หนึ่งเลยนอกจาก challenge มีลูกหนึ่งร้อยคนนะคะ challenge มีลูกหนึ่งร้อยคนเนี่ยเออเป็นการแบบท้าทายความสามารถของตัวเองนะคะในการเล่นเกมในการมีลูกนู่นนี่นั่นเออว่าไปแต่เออภาค Island Living เนี่ยก็จะแบบเป็นซีรีส์ครอบครัวนะคะ ดูสิซิมเยอะมากทุกคนค่ะ โอ้โห เล่นมายันรุ่นหลานแล้วอะถ้าหลานมีลูกก็คือรุ่นโหลนรุ่นเหลนอะ ก็มีดอลลี่กับนีโมนะคะ มีลูกด้วยกันเจ็ดคนค่ะ เอ่ออันนี้เขาไม่ได้เลี้ยงให้นะ คนแรกอุ๋งอุ๋งกับชิราโฮชินะคะแฝด แล้วจากนั้นก็มีลูมิน่ากับไข่มุก แล้วก็มีอืม ฉลามก่อนหรือเนซึโกะก่อนนะ <laughs> เนซึโกะฉลามนะคะพี่ลิงก็จำไม่ได้ว่าใครก่อนแต่ทั้งคู่ไม่ได้เป็นแฝดนะ แล้วก็อ่าคานาโอะนะคะ ลูกคนสุดท้องของดอลลี่กับนีโม เนี่ยทุกคนดูดิ แล้วลูมิน่าเนี่ยแต่งงานนะคะ มีลูกอ่าฮัตโตฮารัน มูนไนท์แล้วก็ลิลลี่ ไข่มุกก็แต่งงานมีลูกอ่ารูบี้ โรเซ่แล้วก็เชลนะคะ ส่วนลูกของอุ๋งอุ๋งก็มีโอมิ นามิ แล้วก็ลูกของชิราโฮชิก็ มีพิงค์กับเพโลนาเล่นจะห้าสิบ part แล้วแต่ว่า อืมก็ต้องมีตอนจบนะคะ แบบจะได้แบบทำภาคอื่นด้วย เดินต่อไปพี่ลินก็จะเริ่ม challenge ใหม่นะคะ อาจจะเป็น challenge เริ่มเกมด้วยเงินศูนย์บาทนะคะ พร้อมกับภาคใหม่ ไม่รู้ว่าดูตัวอย่างภาคใหม่กันหรือยังนะ โอ้โหในถังขยะได้อะคือแบบ โอ้โหในถังขยะทุกคนค่ะแล้วถังขยะมันสกปรกมากอะแล้วแบบ อือหือได้หรอม ก็โอเค ได้แล้วกันเนาะ The Sims คือแบบเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว <laughs> มูนไนท์จะทำอะไร จะกอดเขาเหรอหืม จะกอดเขาเหรอมูนไนท์อะไรกันอะแล้วก็กอดนิดกอดหน่อยไม่ได้เหรอ หรอ จะกอดเขาสิ พูดมากนะทำไม จะกอดนิดกอดหน่อยไม่ได้แล้วไงหวงตัวเหรอ เหมือนเขี้ยวจังเลยเว้ยเยซาลาเปา มาว่าคนอื่นเยซาลาเปาได้ไง เอามือออกไปเลยนะมูนไนท์แกดียังไงมาว่าโรเซ่อ๋อ กดแล้วกดแล้วครับยังยังยัง ยังยังทะเลาะกันอยู่อีก <laughs> มูนไนท์บูลลี่อ่ะมูนไนท์บูลลี่โรเซ่บอกว่าโรเซ่แก้มเหมือนซาลาเปา โหยายหนู <laughs> อ๋อยายหนูมี choker นะคะไอ้นี้แบบ จากชุดแวมไพร์ของน้องไม่ได้นำมาใส่ในชุดนอนนะคะฮารันไปไหนอ๋อแล้วคู่นี้คือจะไม่เลิกโพสใช่ไหม น่ารักอะทุกคน คือแบบพี่หนึ่งก็แบบจิ้นหมดเลยอะบอกไม่ถูกเหมือนกันน่ะ อันนี้ก็แบบว่าอืมสนองนิดความต้องการแฟนๆให้นะคะ ขึ้นมาคุยกันข้างบนนะคะอ่ะยี่หนูแวมไพร์เออน้องสามารถสั่งซื้อเลือดถุงได้แล้วนะคะ เราก็เลยซื้อไว้ เก้าสิบเก้า แต่กินไปเหลือ เก้าสิบเจ็ด แล้วค่ะ ก็ของมูนไนก็เออมี มีอ๋อถุงเลือด <laughs> เลือดถุงคืออะไร ค่ะ ถุงเลือดนะคะ อ๋อ แต่นะ อ๋อ ฝึกพลังแวมไพร์ ยายหนูฝึกกับป๊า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 ชอบสอนยายหนูอ่ะ ที่มนไนมากอดแม่แม่ยังให้กอดเลยอ่ะ โรเซ่ทำเป็นหญิงไปได้ มูนไนต้องเข้าใจนะ โรเซ่โตเป็นสาวแล้ว ไม่ได้แบบว่าเป็นเด็กๆเหมือนเมื่อก่อนที่แบบว่าอาบน้ำด้วยกัน เฮ้ยอาบน้ำด้วยกันเหรอคะ อาบตอนไหนอ่ะ จริงเหรอคะ ผมจำไม่ได้อ่ะ เรื่องมันนานมากแล้ว แต่พี่รินว่านะ ฮารันกับมูนไนท์หน้าคล้ายกับเอ่อโรมิน่านะคะ เขาบอกว่าลูกลูกผู้ชายน่าน่าจะคล้ายแม่ใช่ไหม พี่รินว่าลิลลี่อ่ะคล้ายหมูปิ้งนะ คือตอนที่ลิลลี่เกิดเนี่ยลิลลี่มีดวงตาสีเหลืองนะคะ แต่พี่รินใส่คอนแทคเลนส์สีชมพู ก็เลยสามารถแบบปิดตาของแวมไพร์ได้ แต่ลิลลี่เป็นแวมไพร์ค่ะ ส่วนเชลอ่ะเป็นนางเงือกแน่นอน โรเซ่เผชิญกับระยะใหม่ อ๋อ ก็คือกลุ่มเนี้ยเราก็ต้องกอดกันอะเพิ่มความสัมพันธ์นู่นนี่นั่นนะคะเอ่ออันนี้ถ้าเราไม่เลิกรวมกลุ่มเขาก็ไม่กลับบ้านนะ แต่แบบว่าทำไงดีอะพี่รินอยากให้เด็กๆมาที่นี่ คือเราไม่สามารถชวนได้อ๋อชวนได้นี่นาเพโรน่าเดี๋ยวนะ ชวนน้องเชลนะคะ แล้วก็ลิลลี่ โทรไปได้เหรอคะ มีมือถือแล้วเหรอ
Yananamit. Bledo Blopa.
พี่พิงคือคะ
Fredoy Yin.
อ่าพี่พาน้องมาส่งได้ไหมหนูคิดถึง โอเค น้องจะรีบมานะคะ เอ้า ถ้าเราว่าโทรชวนได้คือแบบชวนมาตั้งนานแล้ว คือเด็กเล็กเนี่ยไม่สามารถแบบรวมกลุ่มได้ ถ้ารวมกลุ่มได้เนี่ยพี่เองก็จะ ก็จะนั่นแหละตั้งกลุ่มแล้วก็รวมนะคะ คือเรามีกลุ่มอยู่แล้วไง ลิลลี่กับเชลจะมา หรือว่าน้องแบบขึ้นลิฟต์ไม่ได้คะ เอ้ย เราต้องไปรับน้องด้านล่างหรือเปล่า ไป ลงไปด้านล่างไปรับน้องหน่อย ไปไป น้องอาจจะแบบขึ้นลิฟต์ไม่ได้อะ โห บินไปรับน้อง เออ แล้วก็บินขึ้นมาในห้อง ใช่ใช่ใช่โอ้โห ลิลลี่ วาร์ปมาที่ห้องแล้ว แต่นะนี่นมใครเนี่ย อ่า ไข่มุก เอ้า เดี๋ยวดื่มไปแล้วกัน เก็บเข้าที่ดีกว่า เดี๋ยวทำอาหารนะคะ รูบี้ รูบี้นอนแล้วอ่ะ มูนไนท์ทำอาหารเป็นหรือเปล่านะ โอเค ทำอาหารให้เด็กๆหน่อยแล้วกัน ไข่ดาว มักกะโรนีกับชีสนะคะ โอเค ไม่ได้แบบทำอาหารให้แบบเออเลี้ยงแขกเลย ให้พ่อแม่เลย ยายตัวเล็กไปไหน ไม่มีของเล่นนะคะทุกคนค่ะที่คอนโด แต่ว่าเดี๋ยวนะ หมูปิ้งแบบชอบนั่งพื้นแล้วเล่นของเล่นอะแต่ประเด็นคือนั่งพื้นแล้วดูสิ ดูทีวี <laughs> แล้วพี่วายคือยืน เอองงเหมือนกันแบบซิมเขาทำอะไร หิวข้าวจังเลยค่ะ หิวเหรอ ลิลลี่รอแป๊บนึงนะ พี่มูนไนท์ทำอาหารให้ละ อืม รูบี้อาบน้ำนะคะ ฮารัน ฮารันก็หิว คือง่ายๆเขาหิวกันทุกคนอะ อืม ฮารันอาบน้ำด้วยดีกว่า เดี๋ยวอาบเป็นฝักบัวนะคะ เพิ่มความชุ่มชื้น เอ้ย อาบน้ำอยู่ข้างหลัง นี่นี่นี่เชลเชล เอาไปอีกแล้วอะ เด็กๆแบบกลับไวจังเลยอะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าดึกเหรอคะ โอ้ หนูหิวแล้วนะ โอ้ป่าป๊าคะ พี่มูนไนท์จะทำนี่มักกะโรนีให้ เรียกให้มากินทุกคนเลย เชลกลับไปแล้วว่ะ เนี่ยลิลลี่ลิลลี่ หยิบจานนึงแล้ว ให้เด็กๆมาหยิบกินนะคะ นี่มักกะโรนีกับชีสค่ะ พูดแล้วก็หิวเลยทุกคน ตอนนี้พี่รินแบบท้องว่างมาก เอาบินไปบินมา โหพี่รินก็อยากเล่นน้องเชลด้วยอ่ะ เดี๋ยวแฟนๆน้องเชลจะน้อยใจ แต่น้องเชลกลับไปแล้วอ่ะ เหลือแค่ลิลลี่นะคะ น่ารักสุดๆ จะแย่งที่นั่งหนูเหรอ <laughs> ใครจะไปแย่งที่นั่งของหนูฮะ
Melpanka!
โอเคกินมักกะโรนี อายายหนูไม่กินเหรอคะ กินสิคะ หนูจะพลาดได้ไง มูนไนท์ทำอาหารทั้งทีนะ เราทุกคนพีคมากเลยคือแบบ มื้ออาหารดีเยี่ยมนะคะ คือคุณภาพดีเยี่ยมอะ กินกันทุกคนเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะยกเลิกรวมกลุ่มให้เขากลับบ้านนะคะ มันมีวิธีที่ให้แบบ เต้า เต้าเด็ก <laughs> เนี่ยอยู่บ้านเรานานๆไหมอะ ก็ไม่มีอะ ไม่มีที่แบบว่าขอให้ค้างคืน ถ้าเป็นผู้ใหญ่อะมี มีเล่าเรื่องแบบกลุ่มนะคะ นิทานเกี่ยวกับหนูจี๊ดจี๊ดตัวน้อย อ๋อ เราเล่าแบบให้ทุกคนฟังได้เลย โอเค เล่านิทานก่อนนอน <laughs> พี่วายไปไหน พี่วายไม่กินนะคะ อาหารมนุษย์ ไข่มุกกินเสร็จแล้ว แม่ไม่เก็บจานน่ะ <laughs> ทำไมไม่เก็บจาน
Yum,
คุณน้าไข่มุกไม่เก็บจาน
Dibokana,
ไม่เป็นไรวางไว้นะคะ
Widaba,
น้องก็ไม่เก็บ
and Frobby Cebu.
โอเคพี่ลินลากมาให้ นี่ วางไว้ เผื่อฮารันจะเก็บ <laughs> ฮารันเก็บให้
Go, Naranjo.
อ่า คู่นี้คุยกัน
Dirty Sleuth.
เอ่อ
Vula Ebony.
เราควรจะกลับบ้านไปดูลูกไหม แต่ลูกน่าจะอยู่กับพิงค์หือนะ ก็ต้องไปรับที่บ้านพิงค์หือนะสิ เป็นห่วงลูกจังเลย พี่วายเขาอยากกลับอะ ดูพี่วายเศร้ามาก คิดถึงแบบเป็นห่วง เป็นห่วงน้องเชลนะคะ ตอนแรกน้องเชลก็อยู่ไง เราควรจะเลิกรวมกลุ่มนะ ให้แบบว่า เอ่อ ทุกคนกลับบ้านนะคะ โอเค เออ หนูอยากนอนค้างคืนกับพี่ฮารันค่ะ ยังไม่พี่เปรย์เด็กเลย ไอ้อย่างตัวเล็กน่าจะนอนค้างไม่ได้ ไม่ได้นะตัวเล็ก ต้องกลับบ้านนะ ป๊าป๊าให้หนูนอนกับพี่ฮารันได้ไหม นะคะ ต้องกลับจริงๆหรอคะ ก็ได้ เดี๋ยวลูมิน่า เดี๋ยวนะคะ จะกลับบ้านหรือจะไปแซบที่ไหนคะ เปลี่ยนชุดซะจัดเต็มเลยอะ อาจอาจจะไปแซบต่อ ไปแซบต่อ เอาตัวเล็กเดินออกไปข้างนอก กินเก่ง ทุกคน แอบมากินข้างนอกอะ ดูสิคะมากินที่ระเบียง กินเก่งนะเราฮะ ตัวเล็กตัวเล็กไม่ยอมกลับ หนูจะนอนกับพี่ฮารานค่ะ ขนาดเราไม่ได้เล่นเขานะคะ เขาก็ยังสวีทอ่ะ <laughs> อืมจะพ่อแม่ไม่ยอมกลับ อาบน้ำบ้านเราไปอีกค่ะ โอเค ไม่กลับใช่ไหมคะ ก็จะรวมกลุ่มเอ่อเจ้าหญิงเจ้าชายให้เจสซี่กับยูนามาซะหน่อย <laughs> โอเค รวมกลุ่มรวมกลุ่มชวนเจสซี่ยูนามาบ้านตอนตีสองอะซ้อมฟุตบอลเหรอคะ นั่นสิโรมิน่ากับหมูปิ้งกลับไม่ได้เพราะน้องอยู่นี่หรือเปล่าคะ ไม่แน่ใจ ยูนามาแล้วค่ะ โห ทำไมรวมกลุ่มตอนนี้เนี่ย ยูนาง่วงนะรู้ไหมอ้าวยูนา ยูนาหยิบ iPad ไป เอ้ายูนา เล่นเกมเฉย เล่นเกมฟุตบอลด้วยค่ะ ยูนาอย่างเทพอะทุกคนดูดิ เตะ เข้าโกมันอะเอาร้องไห้แล้ว โอ้โห skill มือนี่ยอม นึกว่าเล่นออดิชั่น ทุกคน เล่นเกมฟุตบอลไม่ใช่หรอม นี่ก็เล่นบอลตบมือให้ ไม่แบบว่าอ่าเกี้ยวกัดแล้วเหรอคะคู่นี้ <laughs> เป็นไงล่ะ เขาไม่ยอมแพ้กันเลยนะ โอ๊ย
Oh.
เดี๋ยวนะ <laughs> สมน้ำหน้ามือไหนโดนเตะบอลอัดหน้า อันนี้กระซิบกระซิบ แล้วก็ต้องพูดจริงๆว่ามือไหน เราจะขอโทษ ไม่ตั้งใจ เจ็บไหม <laughs> เจ็บแล้วสิ เจ็บแล้วสิ โอ้ยโดนอัดลูกฟุตบอลเข้าเต็มหน้าเลยอ่ะจะคิดว่ามัน เอ่อ เป็นอุบัติเหตุแล้วกันเนาะ ยังไงคะ ยังไงคะ ไม่ได้กลับหรอ เอาไปอุ้มลูก เดี๋ยวนะ ไม่ได้ไปอุ้มอ่ะ เอาร้องไห้แล้ว ตัวเล็กไปป้าพากลับ
Torquay.
โรแซ่ต้องมาจำศีลนะคะ อันนี้พี่รินจับจองเป็นเจ้าของแล้ว มันจะเช้าแล้วอ่ะ นั่นน่ะสิ ลูกไม่ยอมขับเลยแฮะ เอา ขำ เดี๋ยวนะ ยังไงเนี่ย
Kimba Dark.
ลิลลี่ไม่ยอมกลับแล้วพ่อแม่ก็แบบไม่ยอมพาน้องกลับว่ะ
Gasha Quips. Orb. Pongi Defui Nutch.
อื ม ต้องให้ลิลลี่อยากกลับบ้านเหรอคะจึงถึงยอมกลับอ่ะ
Oh.
อ๋อ เอาลูมิน่าไม่สบายอีก ป่วยอ่ะ ลูกไม่ยอมกลับอ่ะทุกคน <laughs> ทำยังไงดีคะ ตัวเล็กแบบติดพี่ฮารันแต่ก็ไม่เห็นแบบ
Grobble. Physique Fazur.
อยู่กับพี่ฮารันกับพี่มนไนท์เลย
Schwabi Frong Vanage.
ก็ หนู อยากนอนที่นี่ ตัวเล็กอย่าดื้อสิ กลับบ้านนะ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วค่ะ
Tip tip.
อยู่นานแบบเกี้ยวกาดเลี้ยว ไม่รู้จะทำไงแล้ว โอเคยายหนูไปนอนแล้ว หรือว่าเราควรไปนอน นี่ นอน ชอบอันนี้มากๆเลยอะ นอนลงไปเลย จำศีลลงไปเลย ตอนนี้คือนอนกันหมดละ ออกการบ้าน โห ยังไม่ได้ทำการบ้านเลยค่ะ ตื่นมานั่งทำก่อน อ้าว ทำที่ไหนน่ะ ชอบนั่งพื้นเหรอคะ
Vispadrobo. Shunik.
งงมาก
Wavu, Ruscum Pima?
ทำการบ้านด้วยกัน
Muchi Peachy?
โอเค
Wamba Boy, Saquinario.
ของรูบี้เนี่ยไม่ต้องนอนก็ได้ แต่ว่ารูบี้ต้องการความชุ่มชื้น
Wessa Boo Muchi Peachy.
เอ่อคือพี่เล่นเนี่ยพยายามหาโหลดแบบโรงเรียนอยู่นะคะ
Laba. Blasho Fifa.
อยากจะแบบว่าแบบเล่นฉากที่แบบไปนั่งแบบ
Exu.
เอ่อนั่ง
Uba Wena.
นั่งนั่ง นั่งเรียนกันอะ
Libodaba.
นึกออกใช่ไหมคะ แบบ high school แบบเข้าไปนั่งเรียนหนังสืออะไรอย่างนี้กับเพื่อนๆ รับจดหมายนะคะ อันนี้เราแบบสมัครทุนไว้ก่อนได้เลยนะ สมัครทุนไว้ได้เลยถ้าพร้อมที่จะเข้ามหาลัย โห จดหมายเยอะมาก โอเค น้องไม่ได้อาบน้ำเลยค่ะ เดี๋ยวเราอาบน้ำก่อน อ่า ได้รับถุงเลือดที่มีคุณภาพสูงนะคะ มีการบ้านด้วย งั้นถุงเลือดก็ เอ่อ เอาไปให้โรเซ่นะคะ โกหกเรื่องเลือดเสีย เดี๋ยวนะ โกหกอีกเหรอ โกหกอีกเหรอ เอ้า หายซะงั้น เอ่อ ให้ของขวัญนะคะ ของขวัญอันเป็นมิตร จริงๆพี่เรนลากใส่ไปได้เลยนะ แต่แบบว่านั่นแหละ ยายหนู ยายหนูไม่มีเกล็ด แต่ขึ้นว่าเกล็ดแห้งเสา ยายหนูหิวมาก ดื่มเลือด แล้วก็เดี๋ยวเราอาบน้ำ เอ้ย มีใครอาบอยู่เหรอคะ อันนั้นได้ยินเสียงคนอาบ <gasps> มูนไนท์อาบเอง ยายหนูมาอาบ มาอาบน้ำต่อจากมูนไนท์ อาบน้ำ เอ่อ อาบน้ำอุ่นนะคะ ยายหนูบินเข้ามาเลยเหรอ เดี๋ยวนะ ยายหนู อ๋อ ยังก่อน ยายหนูไปคุยกับฮารัน เอ้า ผลการเรียนเพิ่มขึ้น เฮ้ย ยายหนู ยายหนู เดี๋ยวนะ ยายหนูคิดจะเป็นแวมไพร์แล้ว คิดว่าไปไหนมาไหนก็ได้เหรอ ยายหนู ช็อกไปแล้วค่ะ เห็นของลับของมูนไนท์ทุกคน ฮะ มูนไนท์ โอ้ไม่เจ้า ยายหนูรีบวิ่งออกมา เฮ้ย เห็นตูนมูนไนท์ด้วย ดีนะมูนไนท์ไม่เห็นว่ายายหนูเห็นน่ะ ไม่งั้นโดนแน่ๆเลย เฮ้ย เอา เอา เอาเรื่องนั้นมาจากไหนอะโรเซ่ รูบี้ให้มา รูบี้เอามาจากไหนอะ ก็มันมีส่งมาที่กล่องจดหมายหน้าบ้านอะที่ตู้จดหมาย รูบี้ก็เลยหยิบมาให้โรเซ่ ทำไมอะทำไมไม่หยิบให้มูนไนท์อะ โห เลือดนั่นเหมาะกับมูนไนท์มากกว่า มากกว่าเยซาลาเปานี่อีก อะไร มูนไนท์อย่าบูลลี่มูนไนท์จริงๆทุกคนแบบสามารถแบบคอมเมนต์บอกได้นะว่าแบบอยากเห็นอะไรอยากอะไรนะคะ พี่รินก็แบบนึกไม่ออกแล้วว่าจะเล่นยังไงดีอะกลัวคนเบื่อ อืม พี่รินว่าเราอาจจะถึงเวลาที่ใกล้จะจบภาคนี้แล้วนะ มันจะห้าสิบ part แล้วจริงๆอะ น่าจะมีเรื่องของเนซึโกะนะคะ ที่แบบว่ายังไม่ได้ อ่าแบบว่า <laughs> ฟินกับข้าวเหนียวอะ อืม น่าจะเป็นเรื่องของเนซึโกะ แล้วเราชวนเนซึโกะมาที่นี่ได้ไหมเนี่ย อ่า เนซึโกะ เดี๋ยวนะคะ ให้ใครชวนดี ให้รูบี้โทรไปดีกว่า อ๋อเอ้ยสี่ต้องให้แวมไพร์โทรไปสี่มูนไนท์มูนไนท์มูนไนท์ มูนไนท์ชวนพี่เนซึโกะมา อ่ามูนเอ้า เดี๋ยวนะ ทำไมมูนไนท์ไม่รู้จักพี่เนซึโกะหรอทำไมมันหายไปอ่ะ ไม่นะ ไม่นะ เอาเป็นว่า part หน้าละกันค่ะ เดี๋ยวจะเล่นคู่เนซึโกะให้นะคะ ไม่รู้ว่าแฟนๆคลับน้องแบบรอรอกันนานมากเลยอ่ะ โอเค ก็สำหรับวันนี้พี่รินต้องขอตัวจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะคะ ก็ให้ดูแบบครอบครัวน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กอะไรก็ว่าไป ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย มาแล้วสติกเกอร์สุดแสนจะน่ารักคาวาอิลินเดเล่จัง ที่ใครๆต่างก็เรียกเธอว่าเจ้าแม่เดอะซิม ซื้อได้แล้ววันนี้ที่ไลน์สโตร์